สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันกนกพรราชโยธาค่ะทีมงาน rakbankerd ดอท คอม นะคะวันนี้ดิฉันมาพบกับคุณป้าสุนี เพชรทองนะคะซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการปลูกสละค่ะและท่านก็มีเทคนิคทางด้านการเกษตรในเรื่องราวของการผสมเกสรให้ได้ผลผลิตที่ดีนะคะในพื้นที่ตำบลถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพรค่ะและคุณป้าก็ยินดีที่จะเผยแพร่นะคะคลิปวิดีโอในส่วนของความรู้นี้ให้กับเกษตรกรรักบ้านเกิดทุกๆท่านนะคะได้รับทราบกันนะคะมาพบกับคุณป้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสุนีค่ะนะคะวันนี้ก็คุณป้ามีเทคนิคดีๆในเรื่องของการผสมเกสรใช่ไหมคะให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ ต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม
เริ่มแรกต้องทำยังไงคะ
เออ
นะคะ
ใช่เออใช้ดอกผสมนี่ใช้ดอกตัว ใช้เกสรตัวผู้ผสมเลยตัดให้เป็นตอนๆแล้วก็ใช้เอาตั้งใช้ น้ำนี่เสียบ เสียบดอกอืม
ค่ะ
แต่ก็เอามาปักที่ดอกตัวเมีย
อ๋ออันนี้ที่เขาเรียกว่าดอกตัวตัวเมียใช่ไหมคะของต้นสละอันนี้คือเกสรตัวผู้ที่เราได้มาที่เราไปห้าตามในสวนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเกสรตัวผู้
ค่ะ
แล้วเราก็ใช้น้ำของต้นสละนี่แหละตัดเสียบเกสรตัวผู้ไปที่เกสรตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
ตัดปักแค่นี้ใช่ไหมคะป้าเราเหลือเหลือไอ้นี่ยังไงคะเกสรตัวเมียนี่
ค่ะ เลือกเลือกดอกตัวเมียนี่ให้มันบานให้มันบานให้ช่วยๆนี่
ค่ะ อ๋อนะคะซึ่งเราต้องทิ้งไว้
อืม จ้ะ พอประมาณอาทิตย์หนึ่งทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์แต่ก็
หนึ่งอาทิตย์ ค่ะ
ก็มันได้ติดลูกมันจะติดลูกแบบ อืมนี่ติดลูกแบบแบบนี้นะ
อ๋อนี่คือคือที่เราผสมแล้ว
นี่นี่มันติดเร็วค่ะนี่ผสมเร็วประมาณอาทิตย์หนึงนี่
ที่ อ๋ออาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มมีลูกให้เราเห็นแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าได้ผสมแล้วก็ติดเป็นออกเป็นลูกสละนะคะซึ่งก็เราก็จะเห็นได้ว่าตามต้นเนี่ยนี่คือการผสมที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะข้อดีข้อดีของการผสมเกสรมีข้อดียังไงบ้างคะคุณป้าคะ
ผสมให้ลูกมันได้ติดเยอะๆไม่ได้ลูกมากๆเลย
อืม ค่ะ
ผสมเร็วก็ประมาณเก้าเดือนตัดไปขายได้
ค่ะ นะคะก็คือเราก็จะได้ผลผลิตที่มากขึ้นขายได้ในจำนวนที่มากขึ้นก็ได้เงินมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ถือได้ว่าเป็น นะเทคนิคเกษตรที่ดีในส่วนของการผสมเกสรของสละนะคะให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็น เกษตรที่มีความรู้มากๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณคุณป้าสุนี เพชรทองนะคะเป็นเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ
ชาวสวนนะคะที่ทำสละในพื้นที่ถ้ำสิงค่ะก็ต้องขอขอบคุณที่ได้ถ่ายทอดนะคะเทคนิคดีๆในการ
ค่ะ
ทำนะคะทำ
ค่ะ
เกสรสละนะคะแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณป้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เก็บความรู้ดีๆเหล่านี้นะคะก็จะได้เผยแพร่ใน rakbankerd ดอท คอม นะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามและก็รับชมได้ค่ะ